สวัสดีค่ะสวนมารีค่ะ สวนมารีอยู่สระแก้วอยู่จังหวัดสระแก้วนะคะวันนี้มารี มีโอกาสได้มาทานอาหารที่เบเกอรี่นักวิชาการนะคะ แล้วก็ คนชอบต้นไม้เนาะ คือที่นี่แบบว่าดูแลต้นไม้ได้สวยงามนะคะแล้วก็แต่ละต้นเนี่ยดูแลได้แบบเยี่ยมมากเลยก็เลยจะพาพี่น้องมาชมนะคะพี่น้องมาชมถนนเส้น359นะคะจากฉะเชิงเทราไปอรัญญประเทศนะคะร้านพี่เขาจะอยู่ระหว่างก่อนจะถึงสระแก้วตัวเมืองสระแก้วนะคะแต่ทีนี้ว่ามารีน่ะเห็นต้นไม้แต่ละต้นพี่เขาดูแลดีมากนะคะ ดูแลดีมากจริงๆจะให้พาชมนะคะแต่มารีไม่ค่อยรู้จักชื่อนะแค่ต้นดาวกระจายเนี่ยสีชมพูบานเย็นนะนี่นะคะ ดาวกระจายสีดูตั้งแต่โคลนนะคะโคลนพี่เขาดูแลเก่งมากนะคะดูแลละเอียดรายละเอียดเยอะมากนะคะ รายละเอียดเยอะมากนะคะ นี่ดาวกระจายสีบานเย็นนะคะแล้วก็ดูแลได้สวยงามนะคะ ดูแลได้สวยงามนะคะแล้วนี่ตาลฟ้าตาลฟ้านี่ ตาลฟ้าดูแลได้สวยงามแล้ว ต้นหญ้าที่ตัดออกจากลานหน้าร้านนะคะนี่เอามาใส่โคนต้นไม้ไม่ได้ทิ้งนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูสนมังกรนะคะสวยมากนะคะสวยมาก สวยมากนะคะ มารีแบบว่าเห็นแล้วถูกใจแล้วจะต้องให้พี่น้องได้ชมด้วยนะคะดูเดี๋ยวจะพาไปดูแต่ละกิ่งนะคะแต่ละกิ่ง นะคะ แต่คงจะพาดูไม่ครบนะคะเยอะมากต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ท่านไหนชอบต้นไม้แวะมาทานกาแฟอร่อยมากนะคะเขามีชื่อนะร้านเนี้ย แล้วนี่สะเมานะคะ พุ่มใหญ่สวยมากนะคะพุ่มใหญ่สวยมาก นะคะพุ่มใหญ่สวยมากแล้วเดี๋ยวจะพาไปเนี่ยแค่กอไผ่เห็นไหมคะกอไผ่พี่เขาดูแลได้สวยมากนู่นกอไผ่นะคะต้นมะม่วงต้นอะไรเงี้ยดูแลได้สวยงามนะคะ ดูแลได้สวยงามพี่เขาทำเองแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เขาทำเองนะคะเดี๋ยวจะพาไปชม มะพร้าวต้นสวยมาก นี่ไปดูโคนต้น <laughs> นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูโคนต้นเนาะ นี่ ของเราทำไมไม่เป็นโคนอย่างนี้นะ นี่โคนเหมือนต้นตาลอะ นี่ โคนเหมือนต้นตาลเลยแต่ไม่รู้มะพร้าวสายพันธุ์อะไร นี่นะคะ โคนเหมือนต้นตาลนี่มาเลยเห็นแค่ต้นมะพร้าวก็แปลกแล้วนะ นี่เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้แปลกๆหายากนะ <laughs> เราปลูกไม่ได้แบบนี้เลย นะคะ หนูต้นไม้แต่ละต้นนะคะสวยงามมากสวยงามมาก นี่ นี่ อยากได้อย่างนี้มั่งอะ นี่ นะคะ สวยสวยสวยมากนี่ยังไม่บานหรือเป็นยังไม่บานยังไม่บาน ยังไม่บานต้นอะไรไม่รู้ มารีไม่รู้จักชื่อนะ ยังไม่บานนะคะยังไม่บานเนี่ยดูช่อเนี่ยแต่ละช่อ นะคะแต่ละช่อ อันนี้ส้มจี๊ด โหเราดูแลไม่ได้ขนาดนี้ส้มจี๊ด นะคะ ต้นนี้สวยงามมาก นะคะ แล้วก็จะมีกระเจียวอันนี้สาวสันทรายนะคะ สาวสันทรายแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูต้นไม้แปลกต้นหนึ่งนี่ดูมะพร้าวเขานี่ โคนไม่เหมือนมะพร้าวสวนเรานะ นี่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  นี่โคนไม่เหมือนมะพร้าวสวนเราไม่รู้สายพันธุ์อะไรสาวสันทรายก็สวยนะคะนี่ดู พวกไอ้อะไรนะเขาเรียกอะไรต้นเนี้ยต้นไอเนี้ย เนี่ยต้นอันเนี้ย เนี่ย อะไร เฮลิโคเนีย นะคะจะมีหลายสายพันธุ์ดูแค่บัวดูแค่บัวนะคะ ดูแค่บัว เฮลิโคเนียสายพันธุ์นี้ที่สวนยังไม่มี นะคะสายพันธุ์ที่ตั้งๆเนี้ย นะคะตั้งๆเนี่ย ที่ตั้งๆสวยๆเนี่ยอยากได้จังเลย อยากได้ต้นนี้จังเลย แต่เขาบอกว่ารกมาก <laughs> เดี๋ยวจะพาไปดูต้นอีกต้นหนึ่ง นี่หน้าร้านนะคะหน้าร้านในร้าน เดี๋ยวจะพาไปดูต้นไอเนี้ย อันนี้อีกต้นหนึ่งกำลังเป็นลูกไม่รู้ต้นอะไรพี่ก็ไม่ได้ติดป้ายแต่ต้นนี้ติดป้าย ลูกทีมเยอะแยะเลยลูกทีมเยอะแยะเลยนี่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 
อันนั้นก็สุภโชคก็มีดอกกำลังมีดอก พญากาฝาก
นะคะ มีฝักนะคะ มีฝักด้วยนะคะ โอเคเดี๋ยว มีต้นว่าไม้โบราณนะคะแล้วมีสุภโชคออกดอกอยู่นู้น นะคะ เสร็จแล้ว <laughs> เดี๋ยววันนี้มารีขอแค่นี้เนาะเดี๋ยวพอดีกับข้าวเสร็จแล้วโอเคถ้าท่านไหนอยากเข้ามาชมก็เข้ามาชมเข้ามาได้เลยนะคะพี่เขาเปิดหน้าร้านอยู่ทุกวันนะคะโอเคมารีขอจบแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปใหม่ค่ะ